สารจักรวาลถึงคุณโดยตรง เสียงกระซิบของจักรวาลและเสียงตะโกนของความกลัว สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสารแห่งการตื่นรู้สู่ภายใน ในความเงียบของค่ำคืน หรือในท่ามกลางความวุ่นวายของวัน คุณเคยได้ยินเสียงสองเสียงที่กำลังต่อสู้กันในหัวของคุณหรือไม่ครับ เสียงหนึ่งที่ดัง ก้าวร้าวและเร่งเร้า คอยตะโกนบอกคุณว่า คุณล้มเหลว ไม่ดีพอ และกำลังเดินผิดทาง และอีกเสียงหนึ่งที่กระซิบอย่างแผ่วเบา สงบนิ่ง แต่มั่นคง บอกคุณว่า ทุกอย่างจะเรียบร้อยดีและคุณกำลังอยู่ในที่ที่ควรอยู่ หากคุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังถูกฉีกกระชากระหว่างสองเสียงนี้ สารฉบับนี้ไม่ได้มาถึงคุณโดยบังเอิญ แต่มันคือการยืนยันจากจักรวาลเพื่อมอบเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ให้แก่คุณนั่นคือ ศิลปะแห่งการฟังอย่างแยกแยะ เพื่อที่คุณจะสามารถแยกแยะระหว่างเสียงตะโกนของความกลัวและเสียงกระซิบของความจริง ได้อย่างชัดเจน ธรรมชาติของคลื่นรบกวน เสียงที่ดังที่สุด ไม่ใช่เสียงที่จริงที่สุดเสมอไป จงเข้าใจความจริงข้อนี้ก่อนเป็นอันดับแรก ความคิดที่ดังที่สุดในหัวของคุณ ไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงเสียงสะท้อนของความกลัว ความคิดเหล่านี้หรือที่เรียกว่าความคิดที่ไม่ได้รับเชิญ เปรียบเสมือนสถานีวิทยุเถื่อนที่ส่งสัญญาณรบกวนเข้ามาในเครื่องรับของคุณอย่างต่อเนื่อง มันจะคอยบอกคุณว่า คุณไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ไม่คู่ควร มันจะทำให้คุณสงสัยในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ มันจะทำให้คุณตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับสิ่งที่ดวงวิญญาณของคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นความจริง ทำไมเสียงเสียงนี้จึงดังนัก เพราะความกลัวนั้นมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการเรียกร้องความสนใจ มันคือกลไกการเอาตัวรอดของอัตตาอีโก้ที่พยายามจะควบคุมทุกอย่างโดยการทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่เล็ก หวาดกลัว และไม่กล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยที่คุ้นเคย มันจึงต้องตะโกน สร้างละคร และฉายภาพยนตร์สยองขวัญในหัวของคุณอยู่ตลอดเวลา เพื่อรักษาระดับอำนาจของมันเอาไว้ ความจริงไม่จำเป็นต้องตะโกน เพราะความจริงนั้นเป็นอยู่ มันคือฉากหลังที่มั่นคงเสมอ ในขณะที่คำโกหก ต้องส่งเสียงดังอยู่ตลอดเวลา เพื่อพยายามพิสูจน์การมีอยู่ของตัวเอง ภาษาของจักรวาล เสียงกระซิบที่ต้องใช้หัวใจฟัง ในทางตรงกันข้ามจักรวาล พระผู้สร้างหรือตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้น มั่นคงและสงบนิ่งเสมอ พลังงานแห่งความจริงไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่มันจะสื่อสารกับคุณผ่านช่องทางที่ละเอียดอ่อนและต้องใช้ความเงียบสงบในการรับฟัง มันสื่อสารผ่าน ความสอดคล้องที่น่าอัศจรรย์ Synchronicity นี่คือเหตุการณ์บังเอิญที่เกิดขึ้นอย่างมีความหมาย จนไม่อาจเรียกว่าบังเอิญได้อีกต่อไป มันคือการขยิบตาจากจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่า ใช่แล้ว เธอมาถูกทางแล้ว มันสื่อสารผ่านความสงบนิ่ง คือความกระจ่างแจ้งและคำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจของคุณเอง ในช่วงเวลาที่คุณหยุดวิ่ง และอนุญาตให้ตัวเองได้อยู่กับความเงียบ มันสื่อสารผ่านความรู้สึกสงบสุขที่ท่วมท้นหัวใจ นี่คือเครื่องยืนยันที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ใช่สำหรับดวงวิญญาณของคุณ คุณจะรู้สึกถึงความสงบสุขที่แผ่ซ่านเข้ามาในอก ความรู้สึกของการขยายตัวและความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน นั่นคือเสียงยืนยันจากจักรวาลที่ดังกว่าเสียงตะโกนใดๆ เคล็ดลับชีวิตที่แท้จริง ฉันเชื่อมั่นในจักรวาลมากกว่าความคิดที่ไม่ได้รับเชิญของฉัน เมื่อคุณเข้าใจธรรมชาติของเสียงนี้แล้ว คุณจะค้นพบเคล็ดลับชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ นั่นคือการตัดสินใจเลือกอย่างมีสติว่า คุณจะมอบความเชื่อมั่นให้กับเสียงไหน เพราะความคิดของคุณสามารถโกหกคุณได้ แต่จักรวาล พระผู้สร้าง ไม่มีวันทำเช่นนั้น ความคิดของคุณถูกปนเปื้อนด้วยโปรแกรมในวัยเด็ก บาดแผลในอดีต และความกลัวของจิตสำนึกร่วม แต่มวลพลังงานแห่งจักรวาลนั้นสั่นสะเทือนด้วยความรักและความจริงอันบริสุทธิ์เพียงอย่างเดียว แนวทางปฏิบัติเพื่อจูนคลื่นสู่เสียงกระซิบของจักรวาล ข้อหนึ่ง แปะป้ายให้เสียงนั้น ทุกครั้งที่ความคิดลบๆและเสียงดังๆผุดขึ้นมาในหัว ให้คุณลองหยุดและแปะป้ายให้มันในใจอย่างเป็นกลางว่า อ้อ นี่คือเสียงของความกลัวกำลังพูดอยู่ หรือ นี่คือสถานีวิทยุแห่งความกังวลกำลังออกอากาศ การกระทำนี้จะสร้างระยะห่างระหว่างตัวคุณผู้สังเกตการณ์กับความคิดนั้นโดยอัตโนมัติ และลดทอนอำนาจของมันลง สอง จูนคลื่นสู่ร่างกาย แทนที่จะพยายามโต้เถียงกับความคิดในหัว ให้ย้ายความสนใจของคุณมาที่ร่างกาย ลองถามตัวเองว่าตอนนี้ร่างกายของฉันรู้สึกอย่างไร ส่วนไหนที่รู้สึกหดเกร็ง และส่วนไหนที่รู้สึกผ่อนคลาย ร่างกายของคุณคือเข็มทิศที่ซื่อสัตย์ที่สุดในการนำทางคุณไปสู่ความจริง สาม ใช้บททดสอบแห่งความสงบนิ่ง เมื่อต้องทำการตัดสินใจที่สำคัญ แทนที่จะใช้แค่เหตุผลและตรรกะเพียงอย่างเดียว ให้ลองหาเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองสักครู่ แล้วลองรู้สึกถึงทางเลือกแต่ละทาง ทางเลือกไหนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความสงบสุขและการขยายตัว ในหัวใจ แม้ว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดูน่ากลัวกว่า ในทางเหตุผลก็ตาม นั่นแหละคือเสียงกระซิบของจักรวาล สี่ สร้างสมุดบันทึกแห่งการขยิบตา เตรียมสมุดบันทึกเล่มเล็กๆไว้จดบันทึกความสอดคล้องที่น่าอัศจรรย์ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน การทำเช่นนี้จะช่วยฝึกให้สมองของคุณ มองหาและจดจำภาษาของจักรวาลได้ดีขึ้น และสร้างความเชื่อมั่นในเสียงนำทางของคุณให้แข็งแกร่งขึ้น บทสรุป คุณคือผู้เลือกสถานี การเดินทางแห่งการตื่นรู้โดยแก่นแท้แล้ว คือการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังที่แยกแยะเป็น ในโลกภายในของตัวเอง มันคือการค่อยๆลดระดับเสียงของสถานีวิทยุที่ดัง วุ่นวาย และเต็มไปด้วยคลื่นแทรกของความกลัว และเรียนรู้ที่จะปรับจูนคลื่นความถี่ของคุณ ให้ตรงกับสถานีที่เงียบสงบ มั่นคง และเปี่ยมด้วยความรักของดวงวิญญาณและจักรวาล พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่การพยายามทำให้เสียงของความกลัวเงียบลง แต่อยู่ที่การเลือกที่จะไม่เชื่อมันอีกต่อไป อย่าเชื่อทุกความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ แต่จงเชื่อในทุกความสงบสุขที่ผลิบานขึ้นในหัวใจของคุณเสมอ เมื่อเร็วๆนี้เสียงกระซิบของจักรวาลได้นำทางคุณในเรื่องใดบ้างครับ และคุณเลือกเชื่อมั่นในเสียงนั้นให้มากขึ้นได้อย่างไร และสุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับ และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการสนับสนุนผ่านบัญชี ปุ่มแตงหรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ล้วนดีงาม และเป็นกำลังใจให้แอดมินเสมอมานะครับ ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างไปสู่ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ